สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมากินก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ เป็นของแบรนด์ต่อปากนะคะ มีแต่คนบอกว่าอร่อย เดี๋ยวมาลองกันว่าอร่อยหรือเปล่านะคะ นี่เลย เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะคะ ใส่น้ำค่ะ เส้นเขาให้เยอะมากค่ะทุกคน ดูดิ เขาบอกว่าเส้นเจ้าเนี้ยคือเหนียวนุ่มมาก ปิดไฟเลย นี่ค่ะ หอมผักชีค่ะ ใส่ไปนิดนึง ถั่วงอกนิดนึง ผักบุ้งนิดนึงค่ะ นี่เลย น่ากินมาก เข้มข้นมาก เชื่อไหมว่ามีรสชาติแบบทุกอย่างครบรสแล้วค่ะ ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเติมเลย ทั้งความเผ็ด ทั้งความนัว ทั้งความเปรี้ยวทุกอย่างครบแล้วค่ะ อร่อยมาก เส้นเหนียวนุ่มอร่อยมาก อร่อยจริงๆ เป็นก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปที่โคตรอร่อย ดูความเข้มข้น ไม่อยากใส่ไปเยอะค่ะ เดี๋ยวมองไม่เห็นก๋วยเตี๋ยว อยากให้เห็นว่าแบบของเขาเข้มข้นมาก เลย อร่อยสุดๆ อร่อยเหมือนทำก๋วยเตี๋ยวสดๆเลยทุกคน เลย โอ้ยเผ็ด เผ็ดอร่อยมาก อร่อยมากทุกคน มิ้นแนะนำเลยค่ะทุกคนก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ เป็นแบบน้ำนะคะ มันจะมีแบบแห้งแล้วก็แบบน้ำค่ะ นี่เลยค่ะ ของแบรนด์ต่อปากนะคะ ไปจัดกันค่ะทุกคน อร่อยมาก